สวยงามมากนะครับขอบคุณเสียงปรบมือเลยครับนะครับก็จะไหว้นะครับมาที่เจดีย์ข้าว ไหว้เสร็จ
ส่วนยิ่งครับท่านได้มองเห็นแล้วใช่ไหม
ยิ้มหน่อยนะครับยิ้มหน่อยนะครับเก็บภาพยิ้มครับ ภาพ
ขอโอกาส ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านชัชวาล เบญจศิริวงศ์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็ ท่านผู้มีเกียรตินะทุกภาคส่วน นะที่ได้มาร่วมกันนะสำหรับในการแถลงข่าวโดยเฉพาะคณะสื่อมวลชน และอีกทั้งท่านที่อยู่ข้างบนนี้ก็ถือว่าเป็นคณะ ที่ท่านได้ให้ความอุปการะคุณในบุญคุณลานเจดีย์ข้าวนะตั้งแต่เริ่มแรก นะด้วยดีเสมอมานะและอีกทั้งนี้ท่านขออนุโมทนาขอบคุณท่านอัมพรสิริ ท่าน หัวหน้าพัฒนาการอำเภอหล่มสักนะท่านก็ถือว่าเป็นแม่งานใหญ่ที่ช่วยประสานงานในส่วนตรงนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณแล้วก็ ทีมงานกำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบลห้วยไร่องค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็ทางด้าน โรงพยาบาลสุขภาพชุมชนนะโดยเฉพาะคุณหมอชาติชายจันคำ นะซึ่งเราก็มีกิจกรรมพาแรงซึ่งอสม.ก็มารับหน้าที่ในการปรุงอาหารในการเลี้ยงพาข้าวแรง ด้านสาธารณสุขอำเภอหล่มสักทางด้าน โรงเรียนในชุมชนของพวกเราไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนติ้ววิทยาคมโรงเรียนท่าช้างวังร่องป่าแกเกลือ นะและก็ทุกภาคส่วน นะ ฉะนั้นในการกิจกรรม ที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าเป็นกิจกรรมของทางวัดเป็นกิจกรรมของชุมชน ถ้าหากว่าชุมชนไม่มามีส่วนร่วมโดยเฉพาะ นะภาคีของบวร บ้านราชการวัด ไม่เข้ามามีส่วนร่วมในส่วนตรงนี้มันก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนได้ แม้แต่เจดีย์ที่อยู่ข้างหลัง อาตมาก็ไม่สามารถขึ้นมัดได้ นะผู้ที่ทำก็คือผู้นำทั้งนั้น นะผู้ใหญ่ผู้ช่วยนะสารวัตรทางด้านกลุ่มอสม.เป็นคนผู้ที่มาช่วยกันรังสรรค์ นะสิ่งที่เกิดขึ้นในส่วนตรงนี้ สำหรับในประเพณีบุญคูณลานนั้นก็มีมาตั้งแต่ครั้งสมัยบรรพบุรุษอยู่แหละ เราโดยเฉพาะพวกเราที่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมผู้ที่เป็นชาวนาซึ่งก็มีความเชื่อ ว่าเทพเจ้าผู้ที่คอยดูแล นาไร่นา ดูแลข้าว นั่นก็คือแม่พระแม่โพสพ นะซึ่งท่านก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์คอยดูแลข้าว นะให้ข้าวได้มีการเจริญเติบโตปราศจาก แมลงต่างๆจน ได้เมล็ดทำให้เราได้นำมาทานกัน ซึ่งในส่วนตรงนี้ นะโดยปกติแล้วหลังจากที่เสร็จฤดูการ ทำข้าวเกี่ยวข้าวแล้วเสร็จฤดูของการเกี่ยวข้าวแล้วเราก็จะ เอามาประกอบพิธีในการทำสิ่งที่เป็นสิริมงคล นะก็จะทำบุญกันนะ เมื่อทำบุญเสร็จแล้วก็จะมีพิธีของการทำพิธีบายศรีทำบุญอุทิศไปให้กับนะพระแม่โพสพแล้วก็บุพการีชนผู้ที่ ได้ ให้พื้นที่นานะสำหรับในการทำนาข้าว อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาคุณ นะซึ่ง จากที่ทำมาเป็นประจำทุกปีแต่ก่อนก็จะนำเมล็ดข้าวเปลือกมาทำเป็นกองเจดีย์แล้วก็ประกอบพิธีทางด้านศาสนา นะแต่ช่วงหลังมา ก็ ทางด้านนายอำเภอหล่มสักอดีตนายอำเภอหล่มสักท่านศรีวัฒน์โควินท่านก็มาให้แนวคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะทำอะไรให้มันเป็น สิ่งที่เป็นการต่อยอดเจดีย์ข้าวนะท่านก็พาไปดูงานปราสาทข้าว ซึ่ง ถ้าหากว่าเราจะทำปราสาทข้าวมันก็ไม่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนของพวกเรา ก็เลยทำเป็นเจดีย์ข้าว นะซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่3แล้ว โดยเฉพาะอย่างปีที่แล้วนะเป็นปีวิกฤตนะซึ่งเราก็ หวั่นใจ อยู่เหมือนกันไม่ว่าจะจัดงานได้หรือเปล่า ก็ได้รับความสนับสนุนจากท่านชาคิน นะท่านนายอำเภอหล่มสักก็บอกว่าไม่เป็นไรในการทำบุญ ในอานิสงส์ของการทำบุญนี่มีจริงต้องได้ทำอย่างแน่นอน แต่เราก็ไม่ประมาทก็ได้รับความสนับสนุนจากทางด้านสาธารณสุขหล่มสัก สาธารณสุข ของโรงพยาบาลสุขภาพชุมชนก็นำมาช่วยกันคัดกรอง
นมัสการพระคุณเจ้า ท่านนายกประธานสภาท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ณที่นี้นะผมเองในนามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านกฤษคงเมือง